อ่าโอเค สวัสดีนะครับอ่าสวัสดีอีกครั้ง อ่าวิชาปฏิบัติการนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ทำการสอบออนไลน์กันไปทั้งหมดสามเรื่องนะครับ อ่าทีนี้ส่วนหน้าที่ต่อไปของนิสิตก็คือ ดูวิดีโอนะฮะดูวิดีโอปฏิบัติการ หัวข้อนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใน Google Classroom นะฮะ Google Classroom ของวิชา ปฏิบัติการเคมีหลักมูลหมู่หนึ่งศูนย์สามนะครับ นิสิตก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ หรือยังไงไม่รู้ใช้สมาร์ทโฟนเนาะผมก็ใช้ไม่ค่อยถนัด ผมใช้โน้ตบุ๊กนะฮะ ก็มาที่วิดีโอที่เขียนหัวข้อว่าสัปดาห์ที่สามนะครับ สื่อวิดีโอเรื่องแบบจำลองโมเลกุลและรูปทรงทางเรขาคณิตของโมเลกุลก็จะมีวิดีโอเนี้ย นะฮะ นิสิตก็คลิกเข้าไป นะฮะหรือแตะที่สมาร์ทโฟน ก็นิสิตก็ดูวิดีโอ เรื่องนี้ได้นะครับวิดีโอจะไม่มีอยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์เพราะว่าเป็นของห้องปฏิบัติการไม่ใช่ที่ผมทำผมก็ไม่กล้าลงใน YouTube เผยแพร่นะครับ ก็ต้อง อยู่ในระบบปิดสักนิดนึงก็คืออยู่ใน Google Classroom นะฮะใครที่อาจจะดาวน์โหลดไปแล้วไปเผยแพร่ก็รับผิดชอบเองนะครับถ้าไปเจอลิขสิทธิ์เอานะครับ อ่าอย่าไปเผยแพร่นะอ่าเพราะนั้นคุณก็ดูได้ใน Google ระบบ Google Classroom นะครับที่เขียนวิดีโอเขียนว่า week ที่สี่ แต่จริงๆไม่ใช่ week นี้คือ week ที่สามเนาะแบบจำลองโมเลกุลนิสิตก็คลิกเข้าไป นะครับ เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทำการทดลอง ในห้องปฏิบัติการ ทีนี้การทดลองเราก็คงไม่ได้ทำ นะฮะก็ศึกษาดูจากวิดีโอเอาหลายๆรอบนะครับเสร็จแล้วนิสิตก็สามารถ ทำรายงานนะฮะเพื่อเป็นคะแนนเก็บนะในช่วงนี้ไว้ก่อน นะช่วงที่ออนไลน์นะฮะ ถ้า onsite ได้เดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยเขาก็คงประกาศอีกครั้งนะครับ ทีนี้การทำรายงานก็นิสิตก็เลื่อนลงมา ผมก็แปะรายงานไว้แล้วตรงนี้เห็นไหมฮะ รายงานผลการทดลองปฏิบัติการอยู่ใน พี ดี เอฟ ไฟล์ นิสิตก็ทำการปริ้นออกมา หรือถ้าไม่ปริ้นไม่มีเครื่องปริ้นก็ติดต่อที่ร้านถ่ายเอกสาร นะฮะ ร้านถ่ายเอกสารใต้ตึกเจ็ด ใต้อาคารเจ็ด นะครับเขาก็จะมีขายเป็นชุดเป็นชุดไว้อยู่ นะครับ ถ้านิสิตสามารถปริ้นได้ก็ปริ้นมีเครื่องคอมพิวเตอร์มีเครื่องปริ้นก็โอเคแล้วแต่ไปปริ้นที่ไหนก็ปริ้นได้เนาะ อ่าแต่ถ้าไม่ไม่ปริ้นก็ร้านถ่ายเอกสารเขาก็คิดราคาถูกอยู่นะผมว่าน่าจะแผ่นละห้าสิบสตางค์ นะครับ นิสิตก็มา ติดต่อที่ร้านถ่ายเอกสารใต้อาคารเจ็ดนะครับ แล้วก็เขียนรายงานในบทนั้น ในบท แบบจำลอง โมเลกุลและรูปทรงทางเรขาคณิต นะเขียนแล้วก็ส่งนะครับ ทีนี้เขียนส่งนี้นิสิต ไม่ต้องมาส่ง เอ่อเป็น paper นะ นิสิตเขียนส่งให้เขียนในกระดาษนั่นแหละครับเขียนด้วยลายมือตนเอง งานเป็นงานเดี่ยวนะครับ เป็นงานเดี่ยว นิสิตก็เขียนรายงาน ตามที่นิสิตดูวิดีโอแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมในคู่มือ นะครับ แล้วก็เขียนในรายงานนั้น แล้วก็เขียนชื่อ เลขรหัส ประจำตัวนิสิต นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหรือจะสแกนก็แล้วแต่นะครับถ่ายรูปเป็นทีละแผ่นทีละใบก็ได้แล้วก็ส่ง นะฮะ นิสิตก็ส่งเข้ามา จะส่งเข้ามาหา หาผมได้ทางผ่าน Google Classroom ก็ได้ครับส่งเข้ามาเลยแต่ละแผ่นถ้านิสิตถ่ายรูปนะ ก็ต้องเขียนชื่อเลขรหัสประจำตัวทุกแผ่นนะครับ เดี๋ยวสับสนนะ อ่า เขียนชื่อนามสกุลเลขประจำตัว ของนิสิตทุกแผ่นถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามา จะส่งมาผ่าน Facebook ก็ได้มันมี ตอบรับอยู่เนาะอาจจะส่งหรือจะส่งเข้าอีเมลผมก็ได้ นะครับหรือจะส่งผ่าน Google Classroom นี้ก็ได้มันก็จะลิงก์ไปที่อีเมล นะครับ นะก็แล้วแต่มันมีหลายช่องทาง นะครับ นะฮะก็ ส่งเข้ามา เดี๋ยวผมจะแปะที่หน้า Facebook ให้ว่าอีเมลอะไรอีเมลคุณก็น่าจะโอเค นะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็ให้ นิสิต เขียนรายงาน นะฮะแล้วก็มีกี่หน้าก็เขียนส่ง พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุลเลขรหัสประจำตัว นะฮะแล้วก็ถ่ายภาพหรือจะสแกนก็แล้วแต่ใครแล้วแต่ใครมีเครื่องมือเนาะถ่ายภาพให้เห็นชัดเจน แล้วก็ส่งเข้ามา มีหลายช่องทาง Facebook Google Classroom อีเมล นะครับไม่รับเป็นกระดาษนะครับ อ่าเพราะเดี๋ยวรับเป็นกระดาษเหมือนอย่างฟิสิกส์รับเป็นกระดาษก็วิ่งไปส่งที่อาคารยี่สิบสองไป แออัดไปรอกันเดี๋ยวก็ เจอคลัสเตอร์ใหม่ก็จบนะฮะเพราะนั้นออนไลน์ก็ออนไลน์จริงๆนะฮะ ออนไลน์แบบชนิด ไม่ต้องพบเจอกัน นะฮะส่งรายงานก็คือส่งทางออนไลน์ ถ่ายภาพแล้วก็ส่ง นะครับ นะตรงจุดนี้ นะ เพราะนั้นก็หน้าที่ของนิสิตก็คือดูวิดีโอคุณจะดูตอนไหนก็ได้ ดูเสร็จเขียนรายงาน นะฮะดูเสร็จเขียนรายงานลงในรายงานผลการทดลอง เขียนเสร็จคุณถ่ายภาพหรือสแกน ส่งมาที่ผมได้สามช่องทาง ช่องทางแรก Facebook ช่องทางที่สอง อ่า Google Classroom ช่องทางที่สามอีเมล นะฮะเดี๋ยวจะให้อีเมลไว้ นะครับ ทีนี้รายงานให้ส่งภายใน นะฮะ รายงานให้ส่งภายในสัปดาห์นี้ก็คือ วันอาทิตย์ สิ้นสุดที่วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนนะครับ วันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนคืออาทิตย์ที่เท่าไหร่ฮะ สิบ สิบแปดใช่ไหมประมาณนี้ นะฮะวันอาทิตย์ที่สิบแปด สิบเก้าก็เป็นวันจันทร์เนาะ ประมาณนี้ นะถ้าจำ วันที่ ไม่ผิดนะ ส่งเข้ามานะครับภายในสัปดาห์นี้ ก็คือภายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก่อนเที่ยงคืนนะฮะมีเวลาให้ พวกคุณได้ศึกษาด้วยตนเอง วิดีโอแล้วก็เขียนรายงานประมาณหนึ่งสัปดาห์ นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะรวบรวมแล้วก็ ตรวจแล้วก็ให้เป็นคะแนนไป นะครับช่วงอย่างนี้ก็เอาแบบนี้ก่อนนะครับ ออนไลน์ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ นะฮะ อืมอ่า <laughs> มีเด็กน้อยลงมานะครับอ่า โอเคมีใครมีคำถามไหมครับ อ่ะถ้าไม่มีคำถามผมก็จะขอยุติ นะครับ ขอยุติวิชาปฏิบัติการ แบบออนไลน์นะครับได้อธิบายไว้แล้วเดี๋ยวก็จะ ขอ อ่า หยุดการอัดวิดีโอแล้วผมก็จะ อัพเข้าสู่ YouTube ให้ คนที่ไม่สามารถเข้าห้องเรียนณตอนนี้ได้ได้ดู นะครับ อ่าแล้วก็มีเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ในการที่จะ ดูวิดีโอ และก็ทำรายงานส่ง นะครับ โอเคนะครับถ้าไม่มี ข้อสงสัย นะฮะ ไม่มีคำถามผมก็จะขอยุติ สวัสดีนะครับนิสิต ก็ขอขยายความทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตามที่เราเรียนภาคทฤษฎีไปหรือแล้วก็มาแลบนะฮะวันนี้ก็จะขอโชว์โมเดลสักหน่อยนะครับ นี่ฮะโมเดล นะฮะ นี่คือ รูปร่างโมเลกุลที่เป็นเส้นตรง นะครับที่เป็นเส้นตรง นะ เส้นตรง นะครับ ถ้าจาก ทฤษฎี วี เอส อี พี อาร์ ก็คือ เอ เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมครับ เอ เอ็กซ์ สอง นะฮะรูปร่างเป็นเส้นตรงมุมพันธะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะฮะ กรณีนี้คงไม่มีใครที่จะสงสัยหรอกนะฮะเส้นตรงเนี้ยนะครับอ่ะ อันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สอง นะครับอ่ะพอได้เห็นโมเดลแล้วนะอ่ะโอเคนะ นะครับเป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้ขอข้ามไป เอ เอ็กซ์ สาม นะ เอ เอ็กซ์ สาม เห็นไหม เอ เอ็กซ์ สาม รูปร่างเป็นไงฮะระนาบสามเหลี่ยม นะฮะละละระนาบสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะฮะ หมุน หมุนยังไงก็เป็นระนาบสามเหลี่ยม นะครับหมุนโมเลกุลยังไงก็เป็นระนาบสามเหลี่ยมนะฮะมุมพันธะ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาทุกมุม นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบองศาทุกมุมมุมพันธะนะครับ ระนาบสามเหลี่ยม นะ อันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สาม นะฮะ เอ เอ็กซ์ สาม นะครับผม โอเคนะพอมองเห็นภาพนะ เอ เอ็กซ์ สาม นะครับอืมณตรงนี้อ่ะ เอ เอ็กซ์ สาม นะ ขอโอเค หยุดที่ เอ เอ็กซ์ สาม อ่ะ ต่อไปเป็นโมเลกุลอีกแบบ เอ เอ็กซ์ สี่ เนี่ย เอ เอ็กซ์ สี่ เห็นไหมฮะ รูปทรงเป็นยังไง ทรงสี่หน้าหรือทรงสามเหลี่ยมสี่หน้า ภาษาอังกฤษก็ tetrahedral นะครับ tetrahedral มุมพันธะทุกมุมนะฮะไม่ว่าจะไปหามุมไหน หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา นะครับตรงนี้ ตรงไหนสามเหลี่ยมสี่หน้าก็เนี่ยสามเหลี่ยม หน้าที่หนึ่ง สามเหลี่ยมสี่หน้าหน้าที่หนึ่ง สามเหลี่ยมหน้าที่สอง สามเหลี่ยมหน้าที่สามอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านบน สามเหลี่ยมสี่หน้าก็กลายเป็นทรงสี่หน้า นี่คือ เอ เอ็กซ์ สี่ เห็นไหมฮะ เอ เอ็กซ์ สี่ อย่างนี้ นะฮะเห็นไหมฮะ สลับไปยังไงเราก็จะ ลักษณะอย่างนี้ เหมือนกันหมด นะ อ่า เอ เอ็กซ์ สี่ นะครับ นี่คือ เอ เอ็กซ์ สี่ นะตอนนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสเข้าห้องปฏิบัติการก็มาขอดู นะครับแต่ตอนนี้เราเราอยู่ในภาวะอย่างนี้ก็ต้องออนไลน์ นะครับ โอเคนะ เอ เอ็กซ์ สี่ ต่อไปเป็น เอ เอ็กซ์ ห้า เอ เอ็กซ์ ห้า อย่างนี้ พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมพีระมิดฐานอยู่ตรงนี้ ฐานสามเหลี่ยม นะอีกพีระมิด ยอดพีระมิด ยอดพีระมิดด้านล่าง นะครับ พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม นะพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม นะครับ มุมพันธะตรงฐานหนึ่งร้อยยี่สิบองศา หนึ่งร้อยยี่สิบองศา มุมพันธะจากฐานไปที่จุดยอดด้านบนหรือจุดยอดด้านล่างเก้าสิบองศา นะครับเก้าสิบองศา นะพอมองเห็นนะอ่าโอเคนะครับตรงนี้คือ เอ เอ็กซ์ ห้า เอ เอ็กซ์ ห้า พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม นะฮะ พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมดูในคู่มือเพิ่มเติมนะครับนะ นะหรือถ้านั่นก็ต้องดูใน เจ้าอื่นที่เป็น YouTube อีกเจ้าอื่นนะครับอ่านี่คือ เอ เอ็กซ์ ห้า นะครับอ่า ต่อไป เอ เอ็กซ์ หก Octahedral หรือทรงเหลี่ยม เอภาษาไทยชื่ออะไรจำไม่ได้นะฮะอ่า Octahedral เขาเรียก Octahedral นี่ก็แล้วกัน อ่าเหลี่ยมแปดหน้าอ่าทรงเหลี่ยมแปดหน้า นะครับก็คือมีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแปดหน้าทั้งหมด ท่านนิสิตเห็นรูปจริงก็จะมองเห็นว่าเออมีด้านบนเนี้ยสามเหลี่ยมสี่ด้านล่าง อีกสี่ ก็เป็นทรงเหลี่ยมแปดหน้า นะฮะ Octahedral นะครับมุมพันธะทั้งหมดเก้าสิบองศาด้วยกัน นะฮะเก้าสิบองศา นะครับเก้าสิบองศาด้วยกัน นะครับณตรงนี้ นี่คือ เอ เอ็กซ์ หก นะครับ เอ เอ็กซ์ หก จะตรงไหนก็แล้วแต่เหมือนกันหมดเลยจับตรงไหน อ่า Octahedral เหมือนกันหมดนะครับ เอ เอ็กซ์ หก นะ อ่าโอเคนะครับอ่า นี้ขอย้อนกลับมาที่ เอ เอ็กซ์ สาม เอ เอ็กซ์ สอง ไม่มีปัญหา เอ เอ็กซ์ สาม นะฮะ ถ้าอันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สาม แต่ถ้าเมื่อไหร่ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว สมมุติณตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ถ้าเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวผมขอมือผมจับไว้นะจับปุ๊บอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะครับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเราก็จะไม่มองรูปร่างโมเลกุลในส่วนของที่เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วย เราจะมองรูปร่างเฉพาะอะตอมที่เกิดปะทะกันเท่านั้นณตอนนี้นี่คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะฮะ เรามองดูเป็นรูปอะไร มุมงอหรือตัว V ใช่ไหมครับหรือตัว V อย่างเงี้ยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่นี่มือผมจับไว้อยู่ นะมุมงอหรือตัว V นะฮะเพราะฉะนั้นสูตรตรงนี้คืออะไร เอ เอ็กซ์ สอง อี หนึ่ง E คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เอ เอ็กซ์ สอง อี หนึ่ง เห็นไหมฮะ เอ เอ็กซ์ สอง อี หนึ่ง บทพื้นฐานมาจาก เอ เอ็กซ์ สาม เห็นไหมฮะถ้าเราจำ เอ เอ็กซ์ สาม ได้รูปทรงเป็นอะไรระนาบสามเหลี่ยมแต่ถ้ามี ส่วนใดส่วนหนึ่งของอะตอมเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเอามือปิดไว้เราก็จะนึกอ้อเมื่อปิดเราก็ไม่มองดูว่าเป็นโมเลกุลอะไรก็จะมองดูที่เหลือ ส่วนที่เหลือก็คือมุมงอหรือตัว V นะฮะมุมงอหรือตัว V เพราะฉะนั้นมุมพันธะมุมพันธะตรงนี้มุมงอหรือตัว V เป็นไง แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนี้แรงผลักมากอันนี้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวผลักกับอิเล็กตรอนคู่พันธะก็จะผลักทำให้สอง สองพันธะนี้ ใกล้ชิดเข้าหากันอันนี้มันมันมัน rigid นะมันแข็งเกร็งจริงๆมันต้องยืดหยุ่นหน่อยอ่อน จะต้องผลักมีแรงผลักก็มุมพันธะก็จะใกล้เข้าหากันเมื่อใกล้เข้าหากันก็เป็นไงครับ มุมพันธะก็จะน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ สาม มุมพันธะหนึ่งร้อยยี่สิบองศา เมื่อมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีแรงผลัก มุมพันธะตรงนี้ก็จะแคบเข้าเล็กลง น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศา นะโอเคนะอันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สอง อี หนึ่ง นะครับอ่า ต่อไปฮะบทพื้นฐานจาก เอ เอ็กซ์ สี่ เอ เอ็กซ์ สี่ เมื่อมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งปึ้งก็แทนที่ตรงนี้ นะฮะแทนที่ตรงนี้เป็นยังไง รูปร่างโมเลกุลเป็นไงฮะฐานสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสามเหลี่ยม พีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะฮะ นะพีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง นะฮะ เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง นะ เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง มุมพันธะเป็นไงก่อนหน้านี้ถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ สี่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ถ้ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีแรงผลัก อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับคู่พันธะมาก ก็จะหุบหรือใกล้ชิดเข้าหากัน นะฮะเพราะฉะนั้นมุมพันธะตรงนี้ก็น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา นะฮะน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา นะครับ นะตรงนี้นะ อ่า โอเคเนาะอืมมาตรงนี้น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา โอเค แต่ถ้าอ่ะสมมติอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว สองที่เลยปิดไว้เป็นไงครับ รูปร่าง มุมงอหรือตัว V ใช่ไหมมุมงอหรือตัว V นะครับมุมงอหรือตัว V มันมุมพันธะเป็นไงก็น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา เป็นอะไรฮะตอนนี้ เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง เห็นไหมครับ รูปร่างมุมงอหรือตัว V มุมพันธะน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาเราไม่รู้เท่าไหร่แต่น้อยกว่า ร้อยกว่าแต่บทพื้นฐานเดิม จากบทพื้นฐานเดิมคือ เอ เอ็กซ์ สี่ นะครับ อ่าโอเคนะนี่คือจากบทพื้นฐาน เอ เอ็กซ์ สี่ ต่อไปฮะบทพื้นฐาน เอ เอ็กซ์ ห้า นะ ถ้ามีอิเล็กตรอนคู่ตัวเดียวปึ้งอย่างเงี้ย เป็นไงฮะอ๋อโทษทีตรงนี้อ่า อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้าตรงนี้ตรงตรงฐาน เพื่อลดแรงผลัก เป็นไงครับ อย่างเงี้ย เนาะรูปร่างเป็นลายซีซอ นะฮะไม้กระดานหกเนี่ยสมมติวางบนพื้น ไปมานะครับตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้เป็นอะไร เอ เอ็กซ์ สี่ อี หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สี่ อี หนึ่ง รูปร่างซีซอไม้กระดานหก นะครับ ถ้าอ้าว เป็น เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง ก็ปิดไว้อีกอย่างเงี้ย รูปร่างเป็นอะไรตัว T T shape แต่มุมพันธะเป็นไงน้อยกว่า เก้าสิบ องศานะตรงนี้เราปิดไว้ นะฮะ มุมพันธะก็น้อยกว่า นะครับอันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สาม อี สอง และสุดท้ายถ้าตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนคู่ตัวเดียวด้วยตรงนี้เป็นหมด ก็เหลือเฉพาะนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมฮะเส้นตรง เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม นะตรงนี้ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม ปิดไว้นะครับ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม เหลือแค่ตรงนี้ รูปร่างก็เป็นเส้นตรง นะ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม นะ เพราะฉะนั้นเราปิดไว้เราก็สามารถเป็นไงนี่ฮะ ดึงออกไป มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่ตรงนี้เราปิดไปแล้วก็เป็นเส้นตรงอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่า อย่างนี้คือกรณี เราปิดไว้ นะแต่ว่าผมถอดออกเพื่อให้คุณเห็นภาพว่าเป็นเส้นตรง เพื่อให้เราเห็นนะครับ อ่าอันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สาม ปิดไว้ปิดไว้ อี สอง เอ้ย เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม โทษทีนะฮะพูดสับสนนะ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม ก็คืออย่างนี้ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม นะ เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม ตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้านล่าง นะครับมาจากบทพื้นฐาน เอ เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่ะ สุดท้าย เอ เอ็กซ์ หก นะฮะ ถ้ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวปึ้งตรงนี้เราเอามือปิดไว้หรือถอดออก เป็นไงฮะรูปร่าง พีระมิดฐานจัตุรัส ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะฮะก็กลายเป็นอะไร เอ เอ็กซ์ ห้า อี หนึ่ง E ตรงนี้เราปิดไว้เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นะฮะอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้เราปิดไว้ หรือถอดออก นะครับอ่า หรือ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวบนอีก ปิดไว้หรือถอดออก สุดท้ายเป็นอะไรฮะ square planar ระนาบสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับอันนี้คือ เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง E อยู่ข้างบนนี้กับข้างล่าง นะฮะนี่ E E ซึ่งน่าจะเอาลูกปิงปองคนละสีมาผมผม ไม่ได้เตรียมมานะครับ นะครับ ตรงนี้ นะปิดไว้ ก็พอจะมองเห็นภาพเนาะพอจะมองเห็นภาพ นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับบทพื้นฐาน เอ เอ็กซ์ หก หรือ บทพื้นฐานต่างๆก็ได้เล่ามาทั้งหมดนะครับอาอาจจะไม่ชัดเจนหรือยังไงก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอ จบการ present ประมาณนี้นะครับโอเคครับขออนุญาต ยุติการอัดวิดีโอ